Explosion spanner.
เอาละครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้มาอยู่กับผมแอลัสทีวีนะครับขอโทษที่หายกันไปนานนาน นะฮะวันนี้เรามาอยู่กับเกมชื่อเกมอะไรไม่รู้นะครับ โอเคฮะ เราจะมาเล่นกันไรเราจะอันนี้ครับ
Prepare for battle.
โอเคฮะเรามารอเวลากัน19รอไปเรื่อยๆ
I'm not too bad, right? Attack the objective!
5, 4,
4 3 2 1โอเคครับไป
So it begins.
วู้ โอเคครับไปเลย นี่เราต้องดันนะ โอเคครับ โอเคครับ โอเคครับเราอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อตาย
Enemy double.
เอาครับเราต้องไม่นะแดงจะได้ดันแล้วเหรอ ใจเย็นเดี๋ยวไปช่วยฮะ
Killing spree.
วู้ฮู้ กลับ มาแล้ว เอาไป ถังระเบิดใหญ่ อ้าวมันได้ดันอ้าวทีมนั้นได้ดันเพโลครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไร รู้ว่าตาย สุดท้ายแดงก็ได้ดันเพโลดโถ่เอ้ย ฝีมือยังไม่ขึ้น มา ให้มันลุดดำลุแดงกันไป อะไร เอาไป เอา yes เสร็จผมละพี่น้อง เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ ไม่เอ้ยทิ้งก่อนไปอ้าว ไม่โดนโอ้เชิด อาจารย์เจฮิวแล้วพัง โอเค โอ้ เฮ้ยมันจะดันได้มันจะดันได้ ชิบหาย เอาไปถังใหญ่ โอ้ยเกือบได้แล้วเชียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราถือว่าช่วยทีม ถึงแม้ฝีมือจะไม่เก่งก็ตามดันกลับดันกลับดันกลับ เร็ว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 เกิดแล้ว มา damage เพิ่ม ไม่ต้องไม่ต้องโอเค ใจเย็นโอ้ อีหาลาก อีหาลากคือ มาอันฉีเรามาแล้ว มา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 อันตี้เรามาแล้ว มาครับ รอบนี้ขอแก้ตัว <laughs> มือขึ้น โอเคครับช่วงนี้ก็จะพยายามอัพคลิปนะ
Point spawning in 15 seconds.
จะพยายามนะ โอเค อ๋อระวังได้สูงสุด6ลูก
3, 2.
มา ไม่ได้ซื้ออะไรเลยมา ด่านเดิมแต่เราเป็นคนดันเอ้ยเราได้เป็นคนมาชิงต่อครับ มาครั้งนี้จะไม่สูญเปล่า รออีกสักนิดโอเค มาเลยเฟซาย โอ้โห ตายโว้ยทำไมมันตายบ่อยจังวะ เฮ้ย หมาไฟ ฝีมือกากอะ อาบ๊อบ มาแล้ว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 ใจเย็นใจเย็น โช โอ้โห โอ้โหแทงเหรอแทง มันได้ดันเพโลดอีกแล้ว เอาไปถังเอาถังไปให้ โอเคเราแจกให้นะครับเราถือว่าสับสนดันกลับดันกลับครับ ดันกลับมาฮิว โอเค เฮ้ยเดี๋ยวต้นไม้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  โอ้ยแพ้อีกแล้ว ไม่มีใครมาจับจุ่นฉันเลย ดูดิมันหนอนอะไรมามั่งโอ้ย มางั้นก็เจาะเกาะเลยโอเคครับป่ะ มา ภารกิจคืออย่าให้มันดันมาครับ เอาไปถังใหญ่ โอ้ยมันปาขวานมา พยายามดันกลับพยายามดันกลับครับ มา โอ้ย เอ้า โอ้ยครับก็ต้องขอโทษด้วยนะเมื่อกี้เกิดอาการหลุด นิดหน่อย
Point spawning in 15 seconds.
มาครั้งนี้จะไม่พลาด แดงมันนำไป3แล้วครับ ถอนหายใจ ไม่ไหวแน่งานนี้เกิดการแพ้
3, 2, 1.
โอเคครับ สูดอากาศก่อนเปิดประตู เอ้ยอันนี้ชอบด่านนี้ชอบมาก มันเป็นด่านที่ดีครับ เอาไปถังใหญ่ให้ครับโอ้ยไอเต่าลาดเต่าแย่ง โอ้อีกแล้วมันเอาอีกแล้ว เล่นตัวนี้มือไม่ขึ้นเลย
I'm not too bad, right?
เอามา
Attack the objective!
โอเค จู มาครับมา เราต้องได้ดันเพโลด ต้องได้ดัน เอาไป เอ้ยบออยู่ข้างนี้ต้องหลบโอเคแป๊บ รอยเลือดแป๊บครับ ไม่เป็นไรเราได้ยึดอยู่แล้ว มา อีปิกมาแล้ว เฮ้ยมันปั่น อะไรนักหนาฮะ โอเคไม่เป็นไรยังไงแล้วก็อีบังกอด โอ้โห โดน อ้าวไปดิ โดน
Attack the objective!
ไม่เป็นไรครับครั้งหน้ายังมีโอกาสเปลี่ยนตัวใหม่ก็ได้ครับ
It'll have to do. Stop the payload.
วู้ สรุปแดงก็ได้ยึดครับ มา
King is under fire!
โอ้โหอัดเต็มหน้าเลย ไม่แล้วฝีมือกากาก็ต้องพัฒนาไปครับ โอเคครับมาเริ่มมาเดี๋ยวเราจะเปิดอันตีกลางคันนะครับมา เดี๋ยว มาเอาไปถังใหญ่ เอ้ยไม่ไหว โอเค ฝนระเบิดฝนระเบิด ฝนระเบิดมา
Enemy kill.
โอเคครับมาเริ่มต่อ มา โอเคครับมาต่อมาครับอัดถังแดงเข้าไปด้านหน้า
King is pleased.
มาหนีไม่พ้น เรียบร้อย Do your thing โอเค เราสนับสนุนครับ โอเคหิวเลือดพี่เลือดโอเคครับ มา เล่นตัวนี้ไม่ขึ้นมือเล่นตัวใหม่ก็ได้ครับ ขอตัดคลิปสักครู่นะครับโอเคครับขอโทษที่หายกันไปนานนะครับพอดี
15 seconds remaining.
มาขอตรงนี้งามๆอ้าว
10,
หลุด
9, 8, 7,
7
6,
6
5,
4
3, 2,
2
1.
1ครับตัดอีกรอบแล้วกัน มั้ง โอเคครับมา โอเคครับแป๊บขอโทษที่ตัดไปนะพอดีมันเกิดอาการค้างอีกแล้วคือ อ้าวเราได้ดันเหรอโอเคเราได้ดันครับเอ้ยได้ดัน อย่ามาไอ้แทงเฮ้ยเอาไป เฮ้ยอย่า โอเคครับ
I will not die. Not yet.
มา
Your king is pleased.
เอ้าไม่ดันต่อ โอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่ไหวแล้วคือโดนอัดกลางอากาศ โอเค ทนได้ เดี๋ยวเล่นตัวนี้มือไม่ขึ้นจริงๆครับ มาขอเปลี่ยนตัวแน่นอนครั้งหน้า มาครับ ต้องเอานี้โอเค
Now you see my bite.
อะไรเนี่ย อ้าวโอ้ย เอ้ยเอามังกรเจ๊มังกรโอ้ข้ามไม่ได้สักที มา เอาไป เย้ โอ้
Your king is under fire!
เอา โอเค เรามาออกอันไหนดี โอเคครับ
Throw it on the pile.
รอครับ รอ มา มาลุยมาลุยมาลุย เล่นตัวนี้อ่ะระเบิดที่มือมัน จำได้ว่าของจริงมันใหญ่กว่ามืออีก เดี๋ยว เอา กดระเบิดเว้ย เงียบเงียบ หลุดแน่นอนไอตัวนี้ คายังคายังโอเคเรียบร้อย มาธนูน้อยเดี๋ยวช่วยดัน อ๋อ อ้าวยังอยู่อีกเหรอ โอเค เกือบตกแมป มาดัน เอาไป อ๋อดึง สเต็ป เฮ้ยมันจะพุ่งมันพุ่ง โอเค ครับ
3, 2,
มาดันเพโลด เย้เราไม่ได้ชนะอ้าวเราชนะ
Victory.
yes โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันรอบต่อไปครับโอเคครับเรากลับมากันอีกรอบครับเราจะเล่น ดูเขาจะเล่นอะไรกันเรารอดูครับ งั้นเราแทงก็ได้ เฮ้ยนี่ก็ได้เอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้กว่าครับ มา โอเคพี่บังกร6 5 4 3 2 1 yes โอเค ทีมเรามีสัก โอเคทีมเราไหวอยู่ครับแน่นอน ไปเจอกันตอนเกมเข้าเลยครับโอเค อันนี้ต้องเน้น เกาะหน่อย โจมตีทางอากาศยาน มา อ้าวไปแล้วเห รอ
Prepare for battle.
ไป ไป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  มังกร มังกรไม่มีปีกก็ ปกติมังกรต้องบินได้
5, 3, 2, 1.
โอเคครับบิน
Stop the payload.
Stop the payload payload มาแล้ว โอเคโอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว มา อ้าวบังกรเหมือนกัน มาครับมาครับเฮ้ย โอ้เชิด
First blood.
ฆ่าได้เอ้ยตัวนี้เริ่มมีดวงเริ่มมีดวง โอเคมีดวงพอโอเค มา โจมตีทางอากาศยาน มามันต้องมาทางนี้ โอเคสกายครับ โอเค บิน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  เฮ้ยมาอากาศ11อากาศ11อากาศ11อ้าวเฮ้ยล้านเหรอ โอเค โอ้โห ถึกถึกถึก โอ้ย โอ้เชดไม่รอด โอเคครับ ตัวละครนี้น่าจะชื่อสกายมั้งตัวเนี้ย มั้ง โอเคครับขอกินน้ำแป๊บ โอเคครับมาละ โอเค โอเค
30 seconds remaining.
30 second remaining บินโอ้ มาครับ พอดีไปทำธุระมานิดนึงภารกิจมันเยอะครับ เนี่ยเหตุผลที่ไม่ได้ลงคลิปบ่อย มาปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคมาโอ้ เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้มา โอเคเอ้ย โอเคครับเรียกแป๊บ เราเป็นหน่วยจู่โจมทางอากาศสกา โอเคครับไปไปไป เดี๋ยวช่วงนี้ไม่ต้องระวังอะไรครับต้องระวังสกาย เพราะพี่แกเขาสายลอยครับ โอเครอรอเฮ้ย ปุ๊บ เฮ้ยอากาศ11เหรออากาศยาน11เอ้า ไปไหนอะโอ้โห มาอากาศยาน11โอ้ยเกือบได้แล้วเชียว my god เอาเลยนี่ครับตัวระเบิด นี่ไง เดี๋ยว กี่ร้อย300 400ฮะ โอเคเรารออีกแป๊บเดียวก็ได้ นี่อย่าให้มันดันมาถึงตรงนี้ให้ได้เราต้องกัน เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหโอ้โห โอ้ยเกือบตายพอโดนแล้ว มา เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะหลอน โอเคดีมากดีมากโอ้โหโอ้โหโอ้ยไอ้นี่ โอ้เชส โทษที ไป ไม่ได้ช่างมัน เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ยมังกรมา เย้ มันอาจเป็นคลิปสั้นๆกันนะครับเอาละครับสำหรับ ครั้งนี้ก็ต้องจบกันไปก่อนนะฮะโอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับกดติดตามข้างล่างปุ่มสีแดงๆด้วยนะครับ โอเคแล้วทางเราจะพยายามอัพคลิปครับขอบคุณครับ